PlayerUnknown's Battlegrounds เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้น ต่อให้ต้องลงนรกไปขึ้นบนสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร ต่ำมาก อันนี้สูงอันเดียว Yes สโก เสมอกัน1-1สวัสดี สวัสดีครับ ท่านผู้ชม มีเสียงรบกวนหรือเปล่าโอ้โอ้ ตรงไหนดีวะ โคชิงกิ โคชิงกิคุง ถึงยัง ให้เราไปปรับภาพสูงดีกว่าตั้งงี้ โคชิงกิ น่าเสียดายก็ตรงที่เธอไม่มีเขาเราก็คงไม่ได้รักกันอยู่ดี ฉันไม่ ถึงยัง โทษครับ <coughs> โอ้ยโอ้พชิกิโนโอ้ let's go ชอบเลยอย่างเงี้ย ชอบเลย มันเลย ถึงพี่จะเล่นไม่เป็น แม่งที่จริงก็ต้องหยิบปืนก่อน นั่นไอ้เหี้ย ฮู้ไอ้ที่ลูกซอง ดีปะวะไม่รู้ไม่เอา เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห let's go ไอ้ทำไมมันเป็นสีชมพูวะ โฮชิกิ กระโดดสั่ง อยู่ไหนวะ Let's go Target lock on เขาจะไหวกับพี่ Let's go เลยน้อง พี่อะตายแล้วเกิดใหม่ได้ ตาหน้าไง ไป เรามันจะเป็นนักแข่งแล้ว ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย นั่นไง หนึ่งนัด อาทิตย์ ไป ว่าไม่ใช่ละน้อง ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากัน นะ อย่าเราคนไทยด้วยกันนี่รู้เลยนี่คนไทยนี่ ยิงสามชาตินี่ เย็นเย็นกันหีด ไม่ยิงกูจากไหนเดียวสัตว์หมา อ้า เหี้ย สวัสดีครับคุณสองคน โอ้พี่ชายก็พี่ชายใหญ่ ไหนดูสิโว้ว เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงเล่นอย่างนี้ กูจะออกได้ไง แล้วกูเล่นยังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายใหญ่ โอ้น่าเสียดาย มันน่าเสียดายก็ตรง ที่เธอไม่มีเขาเราก็คง I'm ไอสัตว์มึงอยู่ที่ไหนกันเพื่อน เพิ่มเพื่อนแม่งเลยสัตว์ Hello ใช่ไหม สวัสดีครับ No PUBG No Mac No PUBG No you just need to know อยู่ที่ไหนกันวะเพื่อน แม่ง กูไม่มีดิส มึงไอสัตว์ เพื่อน Please Please don't tell me name. Please don't tell me name.
Please don't tell me name. Please don't tell me name. Diara. VALORANT.
รับกูเข้าตี้ก่อนด้วยไอ้เหี้ย
ありがとうございます。
มึงรับกูเข้าตี้ก่อนฮัลโหล
ทำไหนอ่ะ
ไอ้จิตเหี้ยเนี่ย
เอทีเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม็ก
ครับโอ้สวัสดีครับ เออ <coughs> เล่นอยู่ไหมครับเนี่ย
เล่นอยู่ประมาณอ่ะ
กำลังจะเล่นครับรอแม็กเข้ามาอยู่
อุ๊ย ขอบคุณครับที่รอโอ้ยเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนรหัสแป๊บนึงนะครับรหัสนี้เล่นแรงยังไม่ได้ต้อง
โอ้ nongmacc มาแบกครับ เล่นเล้งไม่ได้เดี๋ยวเล้งสูงครับ
เดี๋ยวมา
ไม่ใช่ ผมไม่ได้เล่นเลยครับแป๊บนึงนะ คิดถึงคุณเจมส์จังเลยครับเนี่ย
เสร็จยัง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
นึงนะทำอะไรนี่เงี้ยแป๊บนึง
คิดถึงไอ้เหี้ยเจมส์จังเลยครับเหรอ
<laughs>
คุณดีกว่า คุณดีกว่า
อะไรวะไอ้อะมีคนโดเนทมา10 บาท พี่เจมส์เขาเป็นเหี้ยอะไรคะทำไมพูดมากจังอ๋อน้องน้องอันนี้เพื่อนพี่น้องอย่า
ไอบีม
<laughs>
ออกเคี้ยมากเลย
อย่านัวเพื่อนพี่ครับอย่านัวเพื่อนพี่ขอร้อง
เหี้ยเอ้ย
ไอบีมมันมีบลูทูธใส่ในนั้นไหมวะ ในหมวกกันน็อกอ่ะ
ก็ถ้ามีบลูทูธพี่ก็ต้องซื้อบลูทูธเพิ่มอ่ะ
กูจะซื้อไงกูอยากฟังเพลงได้ไหม
ได้พี่ได้
เออเท่าไหร่อีกวะไม่รู้
แต่มันก็จะดังก้องกังวานในหมวกอ่ะ ถ้าเป็นของที่ไม่ดีมากอ่ะแต่ถ้าของดีๆแม่งจะเป็นเหมือนสตูดิโอเลย
แบบไหน หรือว่า จบ จบ ไม่งั้นใส่ AirPods เหมือนเดิม
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ เฮ้ยเสียงมันพี่ปั่นเลยอ่ะ
ใส่ AirPods แล้วก็ใส่ AirPods แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกทับจบเหมือนเดิมตาม step คลิป
เดี๋ยว
พี่บีม
เชิญเลยครับพี่กิตครับเชิญเลย
พี่บีม
เรียกทำเหี้ยอะไร
พี่เจมส์ครับเชิญผมหน่อยครับพี่เจมส์
พี่ละลัด
ครับครับแป๊บนึง
ครับผมครับ
ไอ้กิจมึงเอาโค้ดให้เบิร์ดด้วยนะเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
กูมาลงไปเอาข้าวแบบ
ส่งโค้ดใน main chat เลยก็ได้พี่
ขอปืนหน่อยครับ
อืม ไป
<coughs>
จากลำพูคลินิกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของกุรี่ค่ะ กุรี่คืออะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ และช่วยเรื่องอะไรคำ
ไม่มีอะไร
สวัสดีครับคุณเตอร์ อังยองครับอังยอง
ไม่มีครับคุณเตอร์ตรงเนี้ย
อ๋อผม stream ครับขอโทษที
เอ้ย เจอกับสตรีมเม
แบ
โทษครับโทษครับ
อร์ว่ะ
แบเตอร์เหรอแบเตอร์มาเหรอ
โทษครับ เบเตอร์อยู่ในนี้ครับใน stream
และถามแบเตอร์ดูว่าคุณรหัส AT ซาโตรุไหม
คุณเตอร์ครับคุณหลัดเอทีซาโตรุไหมครับ 안녕하세요
อ๋อหัวหน้า หัวหน้าไอ้บีมวะ
อ้าว เออกดเลยนะ
พี่บีมเบรกอดีตตานี้ ผมว่าใช่แล้ว
ผมไม่แบกครับผมเล่นไม่เป็นครับ
ยังเนี่ย
<laughs>
เริ่มแล้ว
เล่นไม่เป็นเดี๋ยวจบเกมดูสกอร์ครับ คุณบีมอะ
บีมถามว่าคุณเอทีซาโตรุนี่ไหม รหัสเอทีซาโตรุ
ฮัลโหลครับพูดหน่อยครับ ฮัลโหลฮัลโหล everyone
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
แม่งไม่เปิดแรงดีอ่ะ
ฮะเปิดแล้วแหละอยู่เอ้า what the fuck แล้วอยู่แรงโก้ดิ
เฮ้ยอยู่โกเลยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ย มันโทษทีครับมันเพิ่งนั้นเมื่อกี้อยู่โก
เบอร์เกิด
โอ้โหแม็กอยู่โกอย่างนี้แม็กก็ต้องแบกนะ
เตอร์
เอาจริงๆอ่ะ
โอ้โหนู่แพทนู่ต้องแบก
เฮ้ย
เออ
แพทกับไอรอนต้องแบกละ
เออเออใช่ใช่ใช่แพ้ต้องแบกแพ้ต้องแบกแพ้ต้องแบก
ใช่ครับ
ไม่ผมขอรหัส
คุณมากบีมแรงขึ้นเร็วเกิน
มา
<coughs> เตอร์บอกว่าบีมแรงขึ้นเร็วเกิน
ขึ้นเร็วอะไรครับ
Match found.
มาเตอร์มันนัวนัวกันในดิสบีมดีกว่ามาเร็ว
เออมานัวในดิสมาเร็ว
มัน นัวในดิสมาเร็ว มาแบบมาทะเลาะกันในดิสดีกว่า
อย่างเครียด
ฝาก stream ด้วยครับฝาก stream ด้วย
แอสเซนเหรอ
อ๋อเดลิสก็แบกได้เลย
ไม่ผมกดมาเพราะผมไอ้นี่ไงคุณเบิร์ดผมเป็นแบบ
ดูไอลิสต้องแบกนะครับดูไอลิสต้องแบก
เดี๋ยวยังแบกนะครับเดลิสอ่ะ
แล้วมันจะแบกได้ไงผมเป็นอีโก้พิกอ่ะ
<laughs> ฮีก็บิก
โอ้โหพูดอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่เบิร์ดฟินิกให้งั้นเราเลยครับ มันอ๋อขาด อันนี้ด่านอะไรอ่ะเอเซนต้องเล่นอะไรครับ
แอสเซน
ต้องการอะไรไหมต้องการคุณ
ตัวอะไรก็ได้ครับอยากเล่นอะไรหยิบมาเลย
ได้เลย
เดี๋ยวบีมแบกเองไง หยิบเลย
ไอ้เก้
เอาเฮียอะไรมาแบกเพื่อน ฮัลโหล
ผมเชื่อมั่นครับ
พูดถึงความเป็นจริงหน่อย
เชื่อมั่นในตัวบีมครับ
อ่ะมึงถามน้องกูดูดิเมื่อเช้ากูยิงไป3ยิงไป3ตาย8อ่ะ
โอ้เตอร์ไม่สบายอะดิ หายไวๆครับ
ใช่เตอร์ไม่สบายมา2 วันละ
หายไวๆครับเตอร์
ไว้ชวน
ดื่มน้ำเยอะๆครับดื่มน้ำเยอะ
ชวนเหี้ยอะไรล่ะกูเล่นแต่รหัสแบตเตอร์ช่วงเนี้ย
อ๋อนี่รหัสแบตเตอร์เหรอครับเนี่ยเอทีซาโตริโอ้
ใช่
เออเหมือนเออ
อันนี้ไม่ทราบว่า เฮ้ยสวัสดี
แค่มีฮัตเตอร์อยู่ข้างในทีมก็ชนะแล้ว
สวัสดีครับโบแบร์
เอ้าสวัสดีครับเบบี้โอ้ มาตามผมเล่น ไอเรนโบว์ซิกแน่เลยเนี่ย
นี่มันตี้เลยบุนี่มันตี้วาโลนี่หว่า
ตีวาโล
ไอ้บีมกูอยากเข้ามาเล่นด้วยแต่กูติดเรนโบว์
Let me get this right.
ติดแบบติดจัดอะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ครับเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเล่นเรนโบว์แม่งตลอดเลยอะ
ไอ้เบิร์ดเอาเชอรี่มัน
น่าเสียดาย
เฮ้ยร้องเพลงเพราะแบบนี้ต้องเป็นนักมวยแน่เลย
ทำไมต้องนักมวยวะ
ไปชกหน้ามึงอ่ะ
อุ้ยนี่รีบเข้ามาเลยแบตเตอร์มาเร็ว
เอา
let's go ครับ let's go ถึงจะไม่สบาย
ไอ้เหี้ย
เราเล่น
แต่พี่ผมขอโทษครับพี่พี่ผมขอโทษครับพี่ โอ้โหพี่
เหี้ยวะเนี่ย
ไอ้เนี่ย
ลูกพี่
ยิงไม่โดนแน่เลยเมื่อกี้ไปยิงประตูมานี่ยิงหัวหมาอีก
ปะเลิด
ไหน
อยู่บ้านทำอะไรกันบ้างครับเพื่อน
ๆมีครับมีครับมี
นอนเล่นเกมนอนเล่นเกม
โอเคเลย
มิดครับมิด
ไปทางกันเลยแต่ละคน
สวยครับสวยครับคุณเจมส์
สวยเจมส์
ไอ้แม็กตื่นมากี่โมงเนี่ย
ตื่นนานแล้วตื่นนานตื่นมาเล่น PUBG รอบีบอ่ะ
เล่น PUBG ด้วย
PUBG รอบีบ
มาเดี๋ยว
ตื่นบ่ายโมงเลยดิ
พรุ่งนี้เล่น PUBG ครับพรุ่งนี้เล่น PUBG ครับแม็กกับบีบ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวโหลดก็ได้เดี๋ยวโหลด
แต่เราไม่มีแรงนะเล่นแบบไม่มีแรงอ่ะ
เหมือนกัน
ยิว
Enemy remaining.
Back site back site back site นัดเดียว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 
Last player standing.
สวัสดีครับโอ้
เอออยู่แพลตินัมก็แบกซะ
ขออภัยนะครับเสียงดังฮะ
ไม่ลั่นเพื่อนเขาลั่นเพื่อนเขาคนดี
ไอเจมอยู่แพลตินัมแน่เลย
โอ้โหจริง
โอ้โห
และไอเจมแบกอ่ะมึงดูดิไอเจมแบกมึงดูดิ
เออที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ
เอ้ยใครจะไปรู้มันเป็นแค่แรงโชว์คนอื่นยิงแต่แรงยิงอาจจะอยู่แพทก็ได้
คือเนี่ยอันนี้เจมเอารหัสไก่มาเล่นเนี่ยนะรู้ปะแบบ
เออ
เริ่มเล่นใหม่เพื่อพวกเราอ่ะ
เล่นไม่เป็น
ไม่เชื่อมึงถามอังกฤษเล่นทุกครั้งถ้าเป็นพกกูอันดับหนึ่งแต่ถ้าอันอื่นอย่าหวัง
นี่ที่จริงนะหลัก Radiant แล้วเนี่ย Radiant
ตั้งแต่รอบสามเนี่ย
top 10อะ Radiant top 10อะ
จริง
โอ้โห
เราจะไปเป็น pro player Rainbow Six กันดี
pro player pro player
เออ
Drop in a smoke.
ปีที่แล้ว Apex ปีนี้ Rainbow
Six ให้ครับให้ครับให้ครับ ชุ่มช่วยครับชุ่มช่วยไหมครับชุ่มช่วยไหมไอ้เหี้ยกดผิด
Spike planted.
โอ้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 
ไอ้แม็กแชร์จอดิแม็กอยากดูอ่ะ
ได้เลยได้ไปเลยนะ
เนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยล็อบบี้ใช่ไหม
One enemy remaining.
ยิงไม่โดน ทุเรศจัด
เฮ้ยเล่นแพททำงานแล้วอะ
Don't even start that shit here, mate.
อ่ะจ๊อบไม่เล่นไหนจ๊อบ
Keep that fire, yeah.
แชร์เลยครับรอปิ๊บ
อะไรนะ
แชร์แล้วครับแชร์แล้ว
เปิดคอมแป๊บนึงนะเปิดคอมเลย
โอเคโอเคนึกว่านอนดูเบ๊ะเมะอะดิโอ้
ไม่เราเพิ่งไปต่อไปกับขี่เสร็จ
อ๋อยังไม่มีเลยสัตว์ไม่นะ
พอกูจะตื่นกูตื่นบ่ายโมงแล้วเนี่ย
เอ๋เหรอ
ระวังมิดนะครับได้ยินเสียงมิดนะ
เจมดูมิดอะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามานะเดี๋ยวเข้ากับคอมกัน
มิดทำมิด
Hawk out. Blinded. Here.
มันอยู่ตรงที่ประตู
back site back site จริง
Spike planted.
ประตูตอนนี้
ขอเล่นหน่อยครับขอเล่นหน่อย
อื้อหือ
มีฮิวไหมครับมีฮิวไหมเจมคุณเจมครับคุณเจมมีฮิวไหมครับ
30 วิครับ30 วิ
โอเคครับทราบรับเรื่องครับรับเรื่อง
One enemy remaining.
100ครับ100สวย
สวย
ไอ้กิจมากู
เล่นงี้เขาเล่นด้วยครับเนี่ยเล่นงี้เขาเล่นด้วยเล่นเก่งเงี้ย
อ๋อ
No reason for you, wee man.
ไป
We're going off like a cut snake.
GG เลยเหรอ
GG ครับ GG ชนะแล้ว
GG ในทีมด้วยไงล่ะ
เดี๋ยว GG ฝั่งนู้นเราแพ้ดิพี่ เจม
เขินอ่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยกูต้องโดนเลสยัดหัวแน่เลยไอ้ที่กลัวกลัวกลัวหนีก่อน
นี่อะไร
ละครลิงละครลิง
Hawk out. Blinded.
มาครับมาครับมาเยอะด้วย
Time to hunt.
เอาเล่นเล่น
เตือนในตำนาน
เอา
80ครบพี่80ครบ
Hawk out. Blinded.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
Spike
Planted.
สวย
เอ้ย
เกิน
ไม่โหดจัง
อย่างนี้แม็กก็ต้องแบกแล้วแหละ
แม่ผมเกิน
ถือบัดดี้แพลตินัมอ่ะ
Three.
One enemy remaining.
ไอ้แม่งอยู่แพทเหรอ
ไอ้เฮียมันกระตุกเฮียเลยวะไอ้สัตว์
โอ้โห ในไซส์
นั่นน่ะไอ้ทางกล่องขวารู้สึกตัวหนึ่ง